การเงินใน สิบ วันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เราจะมาดูกันนะครับ ใครที่เห็นไพ่ หรือเห็นวิดีโอชุดนี้นะครับ นี่คือดวงของคุณนะครับ ให้คุณเลือกหมายเลข หนึ่ง หรือ สอง หรือ สาม ขึ้นมานะครับอ่ะนะครับนะใครที่สนใจดูดวงกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับนะก็สนใจก็ติดต่อทาง inbox ได้เลยนะครับผมโอเค คนที่เลือกหมายเลขหนึ่งครับ การเงินของคุณจะเป็นอย่างไรมาดูกัน ว้าว ได้ไพ่ The Sun นะครับ วันนี้คุณจะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินนะครับนะในช่วงนี้นะสิบวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้านะครับ หรือว่าแสงสว่างนะครับนะเพื่อรับโชครับลาภนะครับนะเรามาดูท่านที่เลือกหมายเลขสองครับ นะครับมาดูกัน ท่านที่เลือกหมายเลขสองการเงินของคุณนั้นค่อนข้างจะหนักหนาอยู่นะครับนะได้ไพ่เจ็ดเหรียญมัน ค่อนข้างจะเหนื่อยกว่าจะหาเงินได้แต่ละบาทเหงื่อไม่ตกไม่ค่อยได้ตังค์นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องวางแผนดีๆนะครับ ท่านที่เลือกหมายเลขสามครับนะนะฮะ โอเคนะครับ ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ หมายเลขสามได้ไพ่ นะครับห้าถ้วยนะโอ้โหวันนี้กิจการนะครับหรือว่าการเงินของคุณนั้น จริงๆแล้วมันดีอยู่แล้วนะครับนะมันมีเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่คุณมักจะจมอยู่กับอดีตคุณอาจจะเคยรวยเคยได้รับเงินเยอะๆนะครับแต่วางมันลงบ้างนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วในช่วงนี้เงินเริ่มดีขึ้นเริ่มเข้ามาให้ดีขึ้นอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับนะขอขอให้อะไรที่ดีๆก็รับไปอะไรที่ไม่ดีก็เคลียร์พลังงานไปนะครับจากอาจารย์หนุ่มนะครับ